ซื้อได้นะครับร้านนี้อร่อยมาก นัวสุด บรรยากาศตลาด ทำไมร้านมันหยุดเยอะจังอ่ะวันนี้หรือว่าเขายังไม่มาเหรอ อ่าวันนี้พามาเดินตลาดแถวบ้านนะคะ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะฮะชิวๆก็มีสินค้าหลากหลาย ก็เป็นตลาดแถวแถว เมืองหนองหาน มีอาหารต่างๆ แปรรูป แถวบ้านเราก็จะมี อาหาร ข้าวประมาณนี้ วันนี้ก็มากับแดดจ้าๆนะคะ เป็นตลาดชุมชนข้าง โรงพยาบาลหนองหานเก่า นี่อันนี้ร้านอร่อยนะไก่ย่าง นี่ร้านอร่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรวัน อันนี้คือคอหมูย่างเหรอคะ น่ากินมาก นัวมากๆนะคะร้านนี้
ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ เพื่อนผมเองนี่แหละ เขาบอกว่าอร่อยเหรอ เราถ่ายไปลงให้นะ นี่ขายทุกวันไหมครับ วันนะ อืม มีอะไรบ้าง
เท่าไหร่คะเดี๋ยวกลับไปก่อน
มีไม่มีเนื้อเหรอ
แปดสิบบาทค่ะ
อันนั้นเนื้อเหรอ
ใช่คอหมูค่ะ
อะไรนะ
คอหมู
นี่แรงแกจะกินไหมล่ะมันมัน
ต้องลอง
ไม่เป็นไรส้มตำเหรอเอาไหม อันนี้ยำแหนม ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร ข้าวเหนียวดำเกม เฮ้ยเราค่อยกลับมาซื้อก็ได้ เพราะมีแบงค์ แบงค์พัน อ้าวได้ยัง ยอดล่ะ วันนี้มาเดินตามหาร้านที่ซื้อประจำนะ ไม่รู้ว่าจะเอ้า ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ร้านประจำไม่มีเลย นี่ร้านเป็ด โอ้ เป็ด น่าทานมาก อ๋อ ไปให้น้องเหรอ
อืม
เธอร้านต้มจืดแล้วทำไมเขาไม่มาหรอ อันนี้เป็นเครื่องสับ เป็ดนะฮะ เธอก็ถ่ายนั้นด้วย ร้านนี้อร่อยนะคะ นัวมาก กับข้าวร้านประจำไม่มาเลยอ่ะคุณผู้ชม ทำยังไงดีนะ เท่าไหร่อ่ะ พวงเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบนะ ไม่ถูกกับไก่ อันนี้เป็ดเหรอ
อันนี้ไก่ไก่หรือเป็ดไก่ใช่ไหม
อ๋อ ไก่นะฮะไม่ใช่เป็ด
คอเป็ด
อันนี้คอเป็ด อันนี้หมู อันนี้ยำนะคะ น่ากินมาก เราจะต่อไป ก็เขายังตั้งร้านไม่หมดนะคะวันนี้ อันนี้ร้านอร่อยอร่อยไหมเธอ ยังไม่ได้เคยลองเลย นี่ร้านอาหาร เออ เกม ลองดู ไม่เข้าร้านเดียวกันไหม นี่ร้านใหม่นะคะ อยู่โรงอาหาร ราคาถูกมากเลย สามสิบสี่สิบบาทนะคะ มาได้เลย วันนี้แดดจ้ามากนะคะ แดดจ้ามากๆ บินแดด เออ ร้านนี้ฉันไม่เคยซื้อเลยนะ แล้วมาเวลมันจะกินไหมล่ะ อ๋อ รู้แล้วมันหยุดยังไงเธอ เอ้า มันหยุดไม่ได้เหรอ ร้านส้มตำนะคะ ขายดีมากเลยร้านนี้ นี่เมนูนะคะ มีเงินทอนไหมพ่อ
อ๋อไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
สี่สิบครับ หกสิบครับ มีทอนครับไม่มีมีทอน
<laughs> ยืมเพื่อนมา ถูกๆนะคะ สิบบาท อร่อยนัวไหมเธอเคยกินอยู่มันบอก
นัวอร่อย
อร่อยครับ อร่อย
นัวจริง
ข้าวเหนียวไม่แช่
นี่ก็เป็นร้านไก่ย่าง แล้วก็ บรรยากาศมันบ้านเลยจ้า น่าจะเป็นขนมกล้วยนะคะ โอ้วันนี้แดดจ้ามากเลย ด้านหลังของตลาดก็จะเป็น ผักนะคะโซนผักน้ำปั่นก็มี อันนี้ไข่เหรอขนมจีบ มีขนมจีบ อะไร
รับช่วยกล่องไหมคะ
ขายยังไงคะ เปิดอันนี้ให้ดูได้ไหมคะจะซื้ออันร้อนๆ ขายยังไงเอ่ย
ขายกล่องละสามสิบห้าบาทกับห้าสิบบาทค่ะ
เอาร้อนๆได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้ได้
เอาห้าสิบบาท
ได้ค่ะ
พี่แบงค์พันมีเงินทอนไหมคะ โอเค
เดี๋ยวแลกเขาก็ได้
อันนี้ทำเองเหรอคะ
ทำเองค่ะทำเองทุกวันทุกครั้งเลย
ทำเองเลยนะ
ทำเองปั้นเองนึ่งเองจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวนะมันร้อนไปหน่อยเดี๋ยวนะกล่องอาจจะจะจะย่นไปหน่อยนะเพราะว่ามันร้อน
อืม เหรอ มันทนความร้อนไหมกล่อง ทนอยู่นะ
ทนค่ะแต่ว่ามันมันมันจะหดหน่อยนึงเพราะว่ามันร้อนจัด
อ๋อโอเค ห้าสิบบาทได้กี่ลูก
เราได้เก้าลูกค่ะ
ได้เก้าลูกฮะลูกใหญ่มากเลย
ค่ะ <laughs> อยากให้ลูกค้า
<laughs>
กินแบบอิ่มหนำสำราญไปเลยใส่กระเทียมเจียวไหมคะ
เออใช่ค่ะ
ราดไปเลยเนาะ
อืมน่าทานมากเลย